อิสราเอลเดินหน้าบุกยึดเลบานอน วันที่ 17 ตุลาคม 2567 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก ขอเชิญช่วยกัน แอดไปที่ @thaimove_institute นะคะ เพื่อช่วยกันเผยแพร่ แชร์ความรับรู้ เหตุการณ์ที่จุดว่าไฟทั่วโลกที่สำคัญ ที่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราประเทศชาติของเราอีกไม่นานเลยค่ะ วันนี้ไม่พ้นที่ตะวันออกกลาง ว่าไฟที่นั่นกำลังปะทุเป็นสงครามใหญ่แล้วนะคะ สถานการณ์ล่าสุดหลังจากสหรัฐส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศตัวใหม่ ขีปนาวุธTHAADชื่อดังเลย แพงด้วยสหรัฐห่วงมาก ไม่เคยยอมให้แม้แต่ยูเครน แต่ยอมขายให้ไต้หวัน แต่เอามาให้อิสราเอลทันทีที่ขอเลยนะคะ บ่งบอกมุมมองของสหรัฐในการจัดอันดับความสำคัญของนอมินีสงครามของสหรัฐว่าสหรัฐให้ความสำคัญใครมากกว่ากัน อิสราเอลได้ขยายขอบเขตสงครามอย่างบ้าคลั่งนะคะ เหมือนคนติดซิ่ง ติดกำแพง ไปต่อไม่ได้ ต้องอาละวาดเต็มเหยียด เพื่อเรียกร้องให้ backup ใหญ่อย่างสหรัฐออกมาเปิดหน้าลุยแบบเต็มรูปแบบลำพังอิสราเอลไม่กล้าค่ะ ไม่กล้าที่จะลุยเองกับอิหร่าน หรือทุกๆแนวรบไปพร้อมๆกันอย่างที่แสดงออก ขณะจะตอบโต้อิหร่านยังต้องรอสหรัฐไฟเขียว ถามว่าไฟเขียวหรือยัง ไฟเขียวแล้ว แต่มีข้อแม้ ซึ่งข่าวว่ามีข้อแม้ไม่ให้แตะต้องไซนิวเคลียร์ไม่ให้แตะต้องอุตสาหกรรมน้ำมัน จริงหรือไม่ไม่แน่ว่าจะจริง เพราะจริงในเท็จเท็จในจริง คือกลยุทธ์ของสหรัฐมานานแล้ว ใครเชื่อ มีอันพลาดได้ ดูสหภาพโซเวียตเป็นตัวอย่าง ถึงกับล่มสลายเลย ปฏิกิริยาของอิสราเอล หลังการรุกรบของเหล่าพันธมิตร Resistance ที่มุ่งหน้าถล่มศูนย์เศรษฐกิจของอิสราเอล ทั้งเทลอาวีฟไฮฟา 3 วัน 7 วันติดๆกัน ทำให้เนทันยาฮูและทีมเดียวโกรธจัดเสียหายหนักมากนะคะ ทั้งชีวิตคนที่สำคัญแหล่งเงินแหล่งทองสร้างรายได้ พังยับแบบนี้ก็จะหัวทิ่มไม่มีวันได้เงิน เนทันยาฮูประกาศกร้าวนะคะว่า เมื่อฮิสบุลลอฮ์ไม่ยอมจำนน จะปักธงชาติอิสราเอลทั่วประเทศเลบานอนแน่ พูดขนาดนี้เลย ด้านโยอาฟกาลันรัฐมนตรีว่าการกลาโหมอิสราเอลก็ประกาศว่าจะทำลายเลบานอนให้แหลกรานเหมือนกาซาเขาถือว่าเหนือกว่า ทางอากาศ โดยหลักทั่วไปแล้วใครคุมท้องฟ้าคนนั้นเป็นผู้ชนะ แต่สงครามยุคใหม่มันไม่แน่เสมอไปนะคะ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามของอิสราเอลและสหรัฐยังไม่ได้ควักเอาบินรบออกมา เหตุผลเดียวไม่ต้องการขยายสงครามให้ใหญ่เกินไป ไม่ต้องการให้เป้าหมายของอิสราเอลและสหรัฐบรรลุผลคือการขยายสงครามใหญ่ มุ่งหน้าไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 เพื่อ The Great Recess ภายใต้อิทธิพลและการจัดการของสหรัฐ เขาไม่ต้องการให้มันไปถึงตรงนั้น ไม่มีใครอยากให้เกิดสงคราม เพราะบ้านเมืองของทุกๆประเทศกำลังสร้างสรรค์สวยงาม มีแต่สหรัฐอิสราเอลนี่แหละ ไม่กลัวหรอก เพราะว่าจะคว่ำโต๊ะจัดเกมใหม่ ตอนนี้อิสราเอลได้ใจค่ะ บอกว่า บุกทางตอนใต้เลบานอนคืบหน้าแล้วนะ ยึดได้ 1.5 กิโลเมตรแล้ว ไม่สนใจกองกำลังสหประชาชาติด้วย ยิงไปแล้ว2รอบแล้วไง จะตายหรือเจ็บ UN ก็ได้แค่ประณาม ไม่กลัวเลย แม้ฝรั่งเศส สเปน อิตาลี จะบอกว่าจะไม่ยอมถอนทหารในฐานะกองทัพร่วมของสหประชาชาติ จากเขตกันชนอย่างเด็ดขาด จะไม่ยอมถอนก็คือต้องเจอกันต้องปะทะ กลัวเมื่อไหร่ไม่กลัวเดินหน้าเลย วันนี้ยิงเพิ่ม ท้าทายกันแบบสุดๆ อิสราเอลมองว่ากองกำลังสหประชาชาติไร้น้ำยา IOF ไม่เห็นต้องกลัวเลย เพราะมีสหรัฐหนุนอยู่เบื้องหลัง คนที่มีอิทธิพลมีอำนาจในสหประชาชาติ หรือคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก็คือสหรัฐ สหรัฐวีโต้สักอย่างก็ทำอะไรไม่ได้ ส่งกองกำลังมาเพิ่มก็ไม่ได้ ชัดเจนนะคะ เนทันยาฮูไปตรวจรับระบบป้องกันภัยใหม่จากสหรัฐแล้วนะคะ THAAD นั่นแหละชื่อดังเลย เขาไปรับกันที่ฐานทัพเนวาติม ที่คราวก่อนอิสราเอลโจมตีเสียหายหนักนะคะ ก็ไม่ได้ทำลายทั้งหมด บางจุดเท่านั้นวันนี้ไปรับระบบป้องกันทางอากาศชื่อดัง THAAD นี่แพงมาก สหรัฐห่วงมาก ยังไม่ได้มีรายงานนะคะ มีอะไรที่ดีกว่า THAAD สีหน้าของเนทันยาฮูที่ตอนไปรับนี้ชื่นมื่นมาก เตรียมเปิดศึกละ เปิดศึกเมื่อไหร่ก็สะดวกแล้ว เพราะว่าอาวุธพร้อม มีทหารตามมาด้วยนะคะ บอกแต่ว่าทหารเอามาช่วยใช้THAAD แต่นอกจากนั้นล่ะ ไม่มีภาพไม่มีรายงาน มารออยู่นับหมื่นนับแสนมาใหม่ 40,000ล่าสุดไปอีก 3,000 กว่าตามที่เขารายงานนะคะ ของเก่ามีอยู่แล้ว 35,000 สรุปเหยียบแสนแล้วค่ะ ทหารสหรัฐในตะวันออกกลาง เป็นไปได้หรือจะส่งมาแค่ 100 หรือ 1,000 คน เพื่อมาดูแลแค่ฐาน เอาแหละ เรื่องแบบนี้ไม่มีใครรู้จนกว่าจะ ลุยกันเปิดสงครามใหญ่นั่นแหละ จริงๆแล้วเรื่องTHAADเนี่ยถ้าอิสราเอลหรือสหรัฐนึกถึงในอดีตนะคะเยเมนเคยทุบมาแล้วในสงครามซาอุดีอาระเบียเยเมนและครั้งนี้มีหรือจะรอด จนถึงวันนี้นะคะกองทัพแห่งชาติของเลบานอนยังเงียบปล่อยให้อิสราเอลโจมตีพลเรือนมา2 สัปดาห์แล้วมีรายงานว่าเดินหน้าจับ spy อะไรต่างๆแต่ยังไม่มี action ทางทหารหรือแม่ทัพออกมาพูดในนามกองทัพเลย ก็คงมีคำถามว่ามีกองทัพไว้ทำไมจริงๆนะคะเขาสังหารประชาชนของตัวเอง2 สัปดาห์แล้วเงียบได้ขนาดนี้ต้องจับตาต่อไปนะคะเมื่ออิหร่านเดินทางมาเยือนถึงเบรุต ทางรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศและประธานสภาของอิหร่านมายืนยันว่าอิหร่านจะหนุนเลบานอนเต็มที่และเคารพในการตัดสินใจของเลบานอนและยังคงสนับสนุนฮิสบุลลอฮ์อย่างไม่เปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ออกกฎหมายสามารถสนับสนุนแนวร่วมต่อต้านผู้รุกรานอย่างเป็นทางการแล้วด้วยฉะนั้นสามารถเดินหน้าส่งอาหารส่งอาวุธส่งยาส่งอะไรก็ได้สนับสนุนได้แบบครอบคลุมแล้วสถานการณ์เบื้องหน้า ในสายตาของเนทันยาฮูนะคะ มันก็ครึ่งๆกลางๆคืนยืดเยื้ออ่วมแน่ทำให้ต้องเร่งตัดสินใจบุกยึดเลบานอนต่อไปเอากันแบบโจ่งแจ้งงี้แหละไม่ต้องมาแอบว่าจะกำจัดเฉพาะอิสบุลลอฮ์ไม่ต้องการรบกับเลบานอนช่วงแรกๆก็พูดแบบนี้แหละค่ะแต่พฤติกรรมก่ออาชญากรรมล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ทำให้ไม่สามารถหลอกลวงประชาชนคนเลบานอนได้ขณะที่พูดและโปรยใบปลิวก็โจมตีแบบปูพรมสังหารหมู่ไม่ใช่โจมตีแค่ที่เดียวนะคะทั่วประเทศและยังถล่มซ้ำเมืองหลวงเป็นระยะเลยหยามรัฐบาลและกองทัพเลบานอนว่าไม่ได้อยู่ในสายตา วันนี้คนเลบานอนเสียชีวิตเกิน 2,000 คนแล้วนะคะบาดเจ็บยังไม่นับแต่ทหารฮิสบุลลอฮ์มีแต่รายงานผู้นำทหารถูกลอบสังหารเพิ่มอิสราเอลเป็นคนรายงานจริงไม่จริงก็ต้องตรวจสอบแต่ถามว่ากระเทือนไหมกระเทือนบ้างแต่ไม่ใช่ทั้งหมดขณะที่ทหาร IOF ที่บุกชายแดนดับเป็นร้อยนะคะเจ็บอีกหลายร้อยแลกกับการบุกได้ 1.5 กิโลเมตรก็ไม่รู้จะถูกโต้กลับอีกหรือเปล่าอิสราเอลเดินหน้าสังหารหมู่ทั้งกาซาและเลบานอนภายใต้สายตาของนานาชาติทั่วโลกมันเป็นการยืนยันว่าองค์กรโลกบาลทั้งหลายที่ตะวันตกตั้งขึ้นไม่ว่าจะเป็นสหประชาชาติศาลโลกหรือ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติไม่อาจปกป้องประชาชนคนธรรมดาจากสงครามรุกรานที่โหดร้ายได้เลยหากผู้กระทำนั้นเป็นเครือข่ายอำนาจครอบโลกสรุปภาพรวมนะคะอิสราเอลรุกหนักเป็นฉากหน้า แต่เนื้อในนั้นพร่องกลวง เพราะกองทัพอิสราเอลโดยรวมแล้วอ่อนแอ เคยแต่รังแกคนที่ไม่มีอาวุธไร้ทางสู้ พอเจอนักรบด้วยกัน ร่วงเป็นใบไม้ปลิดปลิว ขวัญกำลังใจของทหารไม่กล้าแกร่งพอ ที่จะทำสงครามรุกรานแบบยืดเยื้อตามความต้องการของเนทันยาฮูและสายเหี่ยวแน่นอน ถึงต้องพึ่งสหรัฐเต็มตัว ดูจากการสูญเสียหน่วยรบพิเศษโกลานีที่ฉลองชัยล่วงหน้านะคะ ต้องมาสิ้นชีพจำนวนมาก บาดเจ็บสาหัสจำนวนมาก ด้วยฝีมือฮิซบุลลอฮ์อาการตอบสนองของทหารและญาติพี่น้องของทหารอิสราเอลจากกรณีนี้มีสองอย่างค่ะ คลั่ง และทั้งหมดไม่ใช่คุณสมบัตินักรบที่จะประสบชัยชนะ เมื่อต้องเผชิญกับนักรบที่ไม่กลัวตายท่ามกลางความเย่อหยิ่งอหังการของอิสราเอล การเคลื่อนไหวของพันธมิตรโลกหลายขั้วนะคะ ทั้งอิหร่านรัสเซียจีน เป็นไปอย่างเอาการเอางานบนเวทีนานาชาติ ภาพวันนี้ในสังคมโลก อิสราเอลเป็นผู้ร้าย อเมริกาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดสนับสนุน หากระเบิดสงครามใหญ่ การต่อสู้ของขบวนการต่อต้านจักรวรรดิและอิสราเอลผู้รุกรานจะยิ่งชอบธรรม เป้าหมายคือขับไล่อิทธิพลนักล่าอาณานิคมใหม่สหรัฐและอิสราเอลออกจากภูมิภาคตะวันออกกลางอย่างสมบูรณ์ แต่จะบรรลุหรือไม่ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ เพื่อให้การสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย ได้ทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาเข้าใจ ให้การสนับสนุนเรา บริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302-298-9848 ค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ค่ะ